วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน 2563 3 ทุ่ม 3 นาที ผมจะให้ดูขนาดปากกานะครับ แล้วก็มันเป็นตะขาบที่แปลกมากครับ คือขามันจะเหมือนกุ้งครับ ใช่ ขามันเป็นเหมือนกุ้งเลย มันแปลกมาก คือมันจะเป็นข้อ เป็นข้อ เป็นข้อ เขาเรียกว่าตะขาบ นี่เวลามันเดินตัวมันจะลอยด้วยครับ เวลามันเดิน เห็นไหม เพื่อนเห็นไหม เวลามันเดินมันจะเดินอย่างนี้ครับ ว้าว เท่ระเบิด เท่มากๆ ครับ นี่ครับ แปลกมากๆ เขาจะเหมือนกุ้งเลย ลอยได้ด้วย เดินแล้วเขาจะลุกเลยนะครับ เหมือนกุ้งเดินเลย ว้าว สุดยอดครับ